คุณก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างในเรื่องของการทำงานอาจจะติดติดขัดขัดอยู่บ้าง จะมีช่องทางจากเพื่อนฝูง คนรักและคู่ครองช่วยสนับสนุนในดวงของคุณ คุณมีโชคลาภทางด้านการงาน มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีช่องทางในการงานที่ดีขึ้น และช่องทางของการเงินก็อาจจะดีขึ้นตามมาด้วย อาจารย์ต้องสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับดวงของคนที่เกิดทั้ง 12 ลัคนาราศีในช่วงของปีใหม่นี้หรือเดือนมกราคมนี้ซึ่งเป็นเดือนแรกของศักราชใหม่ปี 2567 นะครับการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีดวงของทุกๆคนทั้ง 12 ลัคนาราศีเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง การที่เราจะรู้ในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เราจะต้องทราบในเรื่องของวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของเราอย่างละเอียดเพื่อที่จะรู้ในเรื่องของดวงดาวที่โยกย้ายไปในแต่ละเดือนว่าดวงของเรานั้นจะขึ้นหรือลงหรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างนะครับ การที่ดวงดาวได้โยกย้ายแบบนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลกับทั้ง 12 ลัคนาราศีอย่างไรบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนช่วงเปิดศักราชใหม่ในปี 2567 นะครับ การที่ดวงดาวได้โยกย้ายแบบนี้จะทำให้คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนช่วงประจำเดือนมกราคมจะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะครับ ดาวประจำตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนั้นคือดาวพระพุธนะครับ ซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวกับการเจรจาหรือดาวที่เกี่ยวกับเอกสารและหลักฐานในเรื่องของการประกอบธุรกิจการเจรจาในการค้านะครับ ดวงดาวดวงแรกเลยนั่นคือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 ดาวพระพุธซึ่งอยู่ในภพเรือนราศีพิจิกนะครับ ตรงราศีพิจิกนั้นเป็นภพเรือนอริ ดาวพระพุธอยู่ตรงนั้นเป็นคู่ศัตรูด้วยก็จะทำให้คุณค่อนข้างมีปัญหาในระดับหนึ่ง เพราะดาวพระพุธอยู่ในตำแหน่งนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีนะครับ ดาวพระพุธจะย้ายก็คือวันที่ 9 มกราคม 2567 จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในเวลา 22:41 น.การที่ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีธนูภพเรือนปัตตนิเขาเรียกว่าเล็งจุดเกิดได้ตำแหน่งเป็นประนะครับ ถึงดาวพระพุธได้ตำแหน่งเป็นประก็จริงแต่ไปอยู่ในภพเรือนที่ดีก็ถือว่าจะส่งผลที่ดีให้กับตัวคุณ และอีกอย่างหนึ่งการที่ดาวพฤหัสเป็นเรือนการงาน ดาวพฤหัสเป็นเรือนการงานไปอยู่ในเรือนลาภะหรือโชคลาภแบบนี้ แล้วได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วย อาจารย์มองว่าช่องทางของการงานที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน คุณมีโชคลาภทางด้านการงาน หรือ มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ใครที่ประกอบธุรกิจการค้าถือว่างานของคุณนั้นจะเข้าแบบไม่ขาดสาย หรือมีช่องทางในเรื่องของการงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการงานได้ด้วย แล้วในดวงของคุณมีดาวพระราหู ซึ่งเป็นภพเรือนสุภะความสุขความสำเร็จย้ายเข้าสู่เรือนการงานมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาปีที่แล้ว ก็จะทำให้มีความสุขทางด้านการงาน ประสบความสำเร็จทางด้านการงานเป็นอย่างดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ในเรือนเกิดของคุณนั้น คุณมีดาวการเงินก็คือดาวพระจันทร์นะครับ ดาวพระจันทร์นั้นเป็นดวงดาวที่อ่อนไหวและเคลื่อนย้ายเร็วที่สุด จะย้ายราศีครั้งหนึ่งจะใช้เวลาประมาณ 2 วันครึ่งนะครับ การที่ดวงดาวจันทร์ย้ายเร็วแบบนี้ ในการเคลื่อนไหวในเรื่องของการเงินของคุณนั้นจะมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเร็ว หรือเขาเรียกว่าวันที่ดีเงินก็จะเข้าง่าย วันไม่ดีเงินก็อาจจะยากนิดหนึ่ง แต่ก็ถือว่าวันที่ดีมีมากกว่าวันที่ไม่ดี โอกาสที่คุณจะสร้างเม็ดเงินก็มีค่อนข้างสูงนะครับในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะครับ ดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นภพเรือนสหชะ สหชะแปลว่าเพื่อนฝูงและสังคม ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคม ดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพเรือนปัตตนิคนรักและคู่ครอง คุณก็จะมีช่องทางจากเพื่อนฝูง คนรักและคู่ครองช่วยสนับสนุนในดวงของคุณทำให้คุณนั้นมีแสงสว่างอาจจะในเรื่องของการงานการเงินคู่ค้าคู่สัญญาที่จะทำให้คุณนั้นมีช่องทางในการงานที่ดีขึ้น และช่องทางของการเงินก็อาจจะดีขึ้นตามมาด้วย เพื่อที่ดาวพระอาทิตย์ได้ส่องแสงเต็มที่แล้วก็เล็งจุดเกิดสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนด้วยนะครับ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายในวันที่ 15 มกราคม 2567 ในเวลา 10:50 น.ย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรแบบนี้ไปอยู่ในภพเรือนมรณะ แต่ดาวพระอาทิตย์ก็แข็งแรงได้ตำแหน่งจุลจักรเลยนะครับ การที่ดาวพระอาทิตย์ไปอยู่ในตำแหน่งตรงนั้น ก็อาจจะทำให้คู่ค้าคู่สัญญาของเราลดทอนลงไปบ้าง แต่อาจารย์มองว่ายังไงดาวสุภะและดาวการงานของเราคือกัมมะ เดินในตำแหน่งที่ดีคุณก็ยังมีช่องทาง ถึงอาจจะไม่ได้จากคู่ค้าคู่สัญญา หรืออาจจะไม่ได้จากเพื่อนฝูงสังคม คุณก็จะสามารถหางานและทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะครับ การที่ดวงดาวเดินแบบนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียมากมายอะไรสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน อาจารย์มองว่าในเรื่องของการงานของคุณยังโดดเด่น และดาวการงานของคุณได้เดินตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชคด้วย ก็ถือว่ายังให้คุณในจุดเกิดอยู่นะครับ ดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธในช่วงของหลังวันที่ 29 ดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในภพเรือนมรณะ คุณก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างหลังจากวันที่ 29 เป็นต้นไป การที่ดาวพระพุธเดินตำแหน่งที่เสียแบบนี้อาจจะมีเรื่องราวบ้างหลังจากวันที่ 29 เป็นต้นไป ในเรื่องของการทำงานอาจจะติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้หนักหนา อาจารย์มองว่าด้วยดาวการงานและดาวการเงินของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ดีแบบนี้ ผลกระทบตรงนี้อาจจะไม่ได้เยอะ และไม่ได้ทำให้ดวงของคุณกระทบมากเท่าไหร่ ก็ถือว่าดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนก็ยังเดินไปได้ดีนะครับ นี่ก็คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมกราคม 2567 นะครับ การที่อาจารย์ได้ดูดวงให้แบบนี้นะครับ หรือลงคลิปดวงประจำเดือนนะครับ ซึ่งเป็นดวงโดยรวมสำหรับคนที่เกิดทั้ง 12 ลัคนาราศีไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เป็นดวงโดยรวม การที่ดวงดาวได้โยกย้ายแบบนี้ก็จะส่งผลให้ดวงโดยรวมของแต่ละลัคนาราศีว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หรือถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชัดเจนมากในดวงของตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อดูดวงได้ที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับ และอยากให้อาจารย์ทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับดูข้อมูลในการดูดวงแต่ละเดือนอย่างละเอียดแบบนี้ทุกๆเดือนครับ ขอบคุณครับ